ถ้าตรงไหนที่เรามีประโยชน์กับเขา เราอยากไปทำตรงนั้น เราอยากรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์นะ เลยไม่เคยคิดว่าจะปฏิเสธงานนี้เราไม่ทำงานนี้เราไม่ทำงานนี้เราไม่ทำเราคิดว่าเราทำงานได้ทุกอย่าง การเพิ่มประสิทธิภาพคนเนี่ยเขาต้องเรียนรู้งานใหม่ๆอะไรใหม่ๆแล้ว เพิ่มทักษะให้ตัวเองเพื่อให้เขาได้เรียนรู้หลายๆอย่างเพราะเขาเรียนรู้ได้หลายๆอย่างแล้วเขาจะเริ่มทำงานได้เก่งขึ้น พอเริ่มทำงานเก่งขึ้นประสิทธิภาพมันก็จะเพิ่มขึ้นอดีตที่ผ่านมาแล้ว มันคือประสบการณ์ เราเก็บไว้ อนาคตมันยังมาไม่ถึงเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะพี่ยุทธ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีรู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาคุยกับพี่ยุทธในรายการคุยกันประสาพี่น้องซีพีแรมค่ะเอมี่ทราบว่าพี่ยุทธทำงานที่นี่มาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ทำงานที่นี่เริ่มทำงานที่นี่ตั้งแต่ปีสามเจ็ดปัจจุบันก็จะสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
เริ่มทำงานพี่ก็ ทำงานที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวเลยก็ว่าได้นะ คือทำงานที่เนี่ย พี่ทำงานตั้งแต่เป็นอาคารเล็กๆพื้นที่นิดเดียวจนปัจจุบันนี้เป็นบริษัทที่ ใหญ่โตมีพนักงานเยอะและมีหลายสาขา เลยรู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจที่เราได้เป็นคนหนึ่งที่ได้ทำให้บริษัทนี้เติบโตขึ้นมา และพี่ก็มีความรู้สึกว่าซีพีแรมเป็นครอบครัวของพี่ พี่รักและภาคภูมิใจ ที่ได้ทำงานอยู่ที่นี่และก็มีความรู้สึกว่าผูกพันกับที่นี่ การทำงานที่นี่ทำให้พี่ มีทุกอย่างในวันนี้ที่พร้อมและจะบอกสิ่งดีๆให้กับเพื่อนญาติพี่น้องและก็คนรู้จัก ให้มาอุดหนุนสินค้า ตอนเรียนปวช ปวส พี่เรียนจบไฟฟ้ากำลังมาเลยมีความรู้เกี่ยวกับด้านวิศวกรรม แล้วก็ได้เข้ามาทำงานที่ซีพีแรมพี่เริ่มต้นทำงานที่นี่ก็เริ่มจาก วิศวกรรมซ่อมบำรุงเครื่องจักรเลยมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรอุปกรณ์ พอเราทำงานไปสักระยะหนึ่งของการที่ว่าเครื่องจักร แล้วเรารู้สึกว่า เราเบื่อเราอยากไปทำงาน ด้านเกี่ยวกับการขายบ้างอะไรบ้างรู้สึกว่า งานด้านเกี่ยวกับการขายการอะไรเงี้ยมันน่าจะก้าวหน้าได้ดีกว่านะ มันได้เจอลูกค้าได้เจอคนใหม่ๆได้อะไรใหม่ๆเราก็เลยอยากอยากเปลี่ยนสายสายงานที่ไม่เกี่ยวกับวิศวะก็เลยไปเรียนต่อปริญญาตรีด้านการตลาดเพิ่มเติมเข้ามา แต่พอไปเรียนเสร็จการตลาดเข้ามา เราก็คุยกับคนไม่เก่งนะ เราสื่อสารกับคนก็ลำบากนะแต่มันเรียนมาแล้วอันนี้แต่เราได้รู้ว่า โดยพอเราเรียนเสร็จเราได้ผสมผสานว่า งานด้านการบริการคน แล้วงานด้านผลิตแล้วงานด้านวิศวกรรม มันแยกจากกันไม่ได้ มันก็เลยต้องทำให้เรา เราผสมผสานได้ทุกอย่าง เราได้ เรียนรู้ตลาดต้องการยังไงเราได้เรียนรู้ว่า ลูกค้าต้องการอะไร แล้วเราต้องผลิตเครื่องตัวไหนมาเพื่อ support ให้กับ ตัวสินค้านี้ เพื่อให้สินค้านี้ผลิตออกไปรองรับสู่ตลาดได้
พี่ยุทธได้รับมอบหมายให้มาดูในส่วนของการผลิตและงานวิศวกรรม มันมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ และมีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
เราเราไม่เคยคิดว่าเราจะทำงานผลิตหรือทำงานคือจริงๆเราเป็นคนทำงานได้ทุกที่ ทำงานได้ทุกอย่างเราไม่เคยปฏิเสธงานนี้ว่าเราจะไม่ทำนะอันนี้เราจะไม่ทำนะ ความรู้สึกเรานะ ถ้าตรงไหนที่เรามีประโยชน์กับเขา เราอยากไปทำตรงนั้น เราอยากรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์นะ เลยไม่เคยคิดว่าจะปฏิเสธงานนี้เราไม่ทำงานนี้เราไม่ทำงานนี้เราไม่ทำเราคิดว่าเราทำงานได้ทุกอย่าง เลยได้รับโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆอยู่ตลอด เท่าที่จำได้พี่ก็น่าจะผ่าน การทำงานมามากกว่าสิบหน่วยงานนะครับเช่นวางแผน พัฒนากระบวนการฝ่ายผลิตฝ่ายวิศวกรรมเครื่องจักรอะไรพวกนี้แหละครับยังวนเวียนอยู่เกี่ยวกับด้านการผลิตเป็นหลักที่ผ่านงานมาก็หลายๆอย่างเจอคนมาก็เยอะรูปแบบการทำงานก็เปลี่ยนไปตลอด งานผลิตกับงานวิศวกรรมพี่มองว่าไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลย
ค่ะ
งานผลิตคือคน เราต้องพัฒนาคนเพิ่มทักษะเพิ่มความรู้ให้เขาและ เราคิดว่าจะต้องพัฒนาเขาไปด้านไหนเพื่อให้เขาเติบโตไปพร้อมกับบริษัท และมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเราต้องมองว่าคนทุกคนมีความสำคัญกับบริษัทในส่วนของงานวิศวกรรมเราก็ต้องพัฒนาเครื่องมือเครื่องจักรขึ้นมาทดแทนแรงงานคน เพื่อช่วยให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ในเมื่องานผลิตและงานวิศวกรรมไม่สามารถแยกออกจากกันได้เราต้องทำงานไปพร้อมๆกัน เราต้องเตรียมคนเตรียมพื้นที่เตรียมกระบวนการ เครื่องจักร ต้องมองถึงคุณภาพประสิทธิภาพเวลา และความปลอดภัยไปพร้อมๆกับการผลิตสินค้าออกสู่ตลาด
จากการที่เอมี่ได้ทำงานกับพี่ยุทธนะคะ พี่ยุทธมักจะมีไอเดียในการปรับปรุง พัฒนาเครื่องจักร พัฒนากระบวนการผลิตอยู่ตลอดเวลา พี่ยุทธได้ไอเดียมาจากไหนบ้างหรอคะ
เราก็เห็นกระบวนการผลิตสินค้า เห็นการทำงานของพนักงานแบบซ้ำๆเดิมๆ เป็นงานที่ต้องใช้คนเยอะ ต้นทุนสูง ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือเราต้องผลิตสินค้าให้ได้ปริมาณมากๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ดังนั้นเมื่อแรงงานคนไม่เพียงพอต่อการผลิต เราจึงต้องพัฒนากระบวนการผลิต พัฒนาเครื่องจักรขึ้นมาใช้ให้เหมาะสมกับงานของเราเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว อีกทั้งเรายังต้องผลิตสินค้าแบบใหม่ๆ เพื่อนำเสนอลูกค้าอยู่ตลอดเวลา กระบวนการผลิตเราจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกัน เราต้องพัฒนาเครื่องจักรอุปกรณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผลิตสินค้าได้ทันตามความต้องการของตลาด
ในส่วนของการพัฒนาคน พี่ยุทธมักจะสนับสนุนผลักดันความสามารถของน้องๆอยู่เสมอ อยากทราบว่าพี่ยุทธมีเทคนิคในการพัฒนาคนยังไงบ้างคะ
เราอย่ารู้ว่าคนทำงานต้องการการเติบโตจากการทำงาน การที่ให้เขาเติบโตได้ เราต้องสนับสนุนให้เขาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ต้องมอบหมายงานและให้โอกาส เช่น เรามอบหมายงานที่ท้าทายความสามารถให้เขา บางครั้งไม่สำเร็จ เราก็ต้องกลับมาดูว่าเพราะอะไรเขาถึงทำไม่ได้ เราต้องคอยติดตามสอบถามสาเหตุ เพราะอะไรที่ทำไม่ได้ ติดปัญหาอะไร ให้คำแนะนำบ่อยครั้งที่เราต้องใช้ความอดทนที่จะรอเพื่อให้เขาเรียนรู้ และทำงานที่มอบหมายให้สำเร็จ เราต้องมองว่าคนทุกคนประโยชน์เขาถนัดด้านไหนส่งเสริมให้เขาทำงานในด้านที่ชอบ ด้านที่ไม่ถนัดก็ค่อยๆเพิ่มเติมให้เขาเรียนรู้ พี่คิดว่าเราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป แล้วคนทุกคนจะเติบโตแข็งแกร่งไปพร้อมกับทุกสถานการณ์
ไม่ทราบว่าพี่ยุทธมีการพัฒนาคนในหน่วยงานยังไงบ้างคะ
เหมือนที่พี่เคยเล่าให้ฟังนะว่าคนเราไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิด เข้ามาทำงานก็ไม่ได้เป็นมาก่อน ทีนี้การพัฒนาคนให้ได้ดีมากขึ้น คือต้องให้เขาทำงาน เรียนรู้งานใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ การทำงานของพี่หรือการจัดการของพี่ก็โดยการที่ว่าโรเตทน้องๆให้เรียนรู้งานใหม่ๆหลายๆหน่วยงาน เสร็จแล้วน้องๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของคน เครื่องจักรที่เปลี่ยนไป อุปกรณ์ที่เปลี่ยนไป เพื่อตัวเองจะได้นำตัวเนี้ยไปพัฒนาคนต่อ พัฒนาทีมงานต่อ คือเราทำงานเราต้องเป็นทีมแล้วเราต้องมององค์กรเป็นหลัก ถ้าเราไม่เป็นทีม ต่างคนต่างทำงานทำให้งานของเราออกมาไม่เต็มประสิทธิภาพและทำให้งานของเราเกิดปัญหา ดังนั้นการ rotate น้องๆไป ไปเรียนรู้งานใหม่ๆที่น้องๆไม่เคยทำไม่ใช่เป็นการลงโทษ แต่เป็นการที่ว่าพัฒนาเขาให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้น ให้เขา สามารถเจออุปสรรคที่แปลกหรือที่แตกต่างจากเดิม ให้เขาสามารถแก้ปัญหานั้นได้โดยไม่ต้อง ไม่ต้องรอว่าการตัดสินใจจากเราหรือจากคนที่ต้องรอคำสั่งจากคนอื่นเขาสามารถตัดสินใจและแก้ปัญหาได้เพื่อไม่ให้งานนั้นติดขัด แล้ว ทำให้งานนั้น ออกมาได้ดีแล้วก็ไม่เกิดปัญหานะ การที่เราโรเตทน้องๆไปตามจุดต่างๆหรือคนไปตามจุดต่างๆทำให้น้องได้เรียนรู้คน ได้รู้จักคนเพราะอะไรที่ยากที่สุด คือ คน คนเป็นอะไรที่เข้าใจยากมาก คนเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าเราไม่รู้จักกันหรือเราไม่เคยเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เราจะไม่ไม่รู้เลยว่าคนนั้นคิดอะไรอยู่คนนี้คิดอะไรอยู่แต่ถ้าเรารู้จักกันหรือเป็นเพื่อนกันการช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องต่างๆการช่วยเหลือมันจะช่วยได้ง่ายมากกว่าหรืองานที่เราร้องขอหรือขอร้องไป ทุกคนก็พร้อมจะช่วยเหลือเพราะเรารู้จักกันและเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วการเพิ่มประสิทธิภาพคนเนี่ยคือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยทำงานได้เต็มที่ได้เป้าหมายที่เราต้องการ การเพิ่มประสิทธิภาพคนเราถ้าทำเริ่มทำงาน ไม่ได้ทำงานเก่งมาตั้งแต่ต้นเขาต้องเรียนรู้งานใหม่ๆอะไรใหม่ๆแล้ว เพิ่มทักษะให้ตัวเองการที่เราจะโรเตทพนักงานคนหนึ่งเพื่อให้เรียนรู้งานใหม่เขาดูว่าเขาเข้ามา อายุงานเขาประมาณไหนแล้วเขาพร้อมที่จะก้าวเดินออกไปเพื่อเพื่อจะเรียนรู้งานใหม่หรือยัง ต้องดูว่างานเขาเขาไม่เสีย งานเขาเขาทำได้แล้วเขาทำได้เต็มที่แล้วถ้าเขาทำได้สำเร็จแล้วเขาพร้อมที่จะเรียนรู้งานใหม่แล้วเขาต้องโรเตทให้เขาไปเรียนรู้งานใหม่เพิ่มเติม
การ rotate คนเนี่ยค่ะมีคนที่ไม่ ไม่เห็นด้วยหรือว่าต่อต้านในการ rotate ของพี่ยุทธไหมคะ
มีบ้างครับในการที่ว่าเราต้อง rotate คือเขาไม่เข้าใจว่าเรา rotate เขาเพื่ออะไร การ rotate คือการลงโทษเขาหรือเปล่า อันนี้เราต้องเรียกน้องมาคุยว่า พี่ขอย้ายเราไปอยู่ตรงนี้นะเพื่อให้น้องเรียนรู้งานใหม่ งานตรงนี้เพราะด้านนี้พี่คิดว่า เราน่าจะ เรียนรู้ได้เต็มที่แล้ว เพราะทุกคนต้องต้องเติบโตถ้าคุณรู้อยู่แค่นี้คุณก็ไม่เติบโตคุณต้องไปรู้เรียนรู้สิ่งใหม่บ้างอะไรเพิ่มเติมบ้าง น้องก็จะได้เข้าใจว่าทำไมต้อง rotate เขาคือแรงจูงใจสำหรับคน rotate นะเรามองเรื่องการเติบโตมากกว่าว่าอนาคตถ้าเขาเรียนรู้ได้หลายหน่วยงานได้หลายจุดเขาพร้อมที่จะเติบโตไปข้างหน้า พร้อมรับงานที่มีภาระเพิ่มขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้น รายได้ก็จะได้เพิ่มขึ้น ถ้าคนไม่พร้อมจะ rotate คือคุยแล้วนะครับคุยว่า ให้เขา rotate แต่เขาไม่พร้อม rotate เราก็ให้เขาอยู่ที่เดิม
ค่ะ
และค่อยๆเพิ่ม skill หรือเพิ่มความกล้าให้เขาเพิ่มความแข็งแกร่งให้เขาให้เขาพร้อมที่จะ rotate ไปงานอื่นต่อ เวลา ให้น้องๆย้ายหน่วยงานหรือว่า rotate ไป เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าคุณต้องทำด้านนี้ด้านนี้ได้แบบนี้ได้แต่เรามองว่าน้องเหมาะสมที่จะไปไปทำตรงนั้นเหมาะสมที่จะไปทำตรงนี้เพราะจุดงานเดิม เขาน่าจะเรียนรู้ได้เต็มที่แล้ว เราเรามีการวาง career path ให้น้องๆในการเติบโต ทุกคนไม่ได้เติบโตพร้อมๆกันขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละคนว่าคุณจะ พัฒนาตัวเองได้มากแค่ไหน คนพัฒนาไม่เท่ากัน คนพัฒนาได้เร็วกว่าก็จะเติบโตได้เร็วกว่า
พี่ยุทธมักจะผลักดันความสามารถของน้องๆ โดยการส่งผลงานเข้าประกวดโครงการในทุกๆปี เพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานของทีมแซนด์วิชประกอบเนี่ยจะมีเยอะมากๆเลยค่ะ อยากเลยอยากจะทราบว่าผลงานไหนหรือนวัตกรรมไหนที่พี่ยุทธภาคภูมิใจที่สุดคะ
ผลงานชิ้นแรกที่เคยขึ้นเวทีแล้วพี่รู้สึกว่าเป็นงานแรกที่พี่พี่ทำแล้ว ภาคภูมิใจไหมก็ระดับหนึ่งนะไม่ใช่ดีที่สุดเพราะภาคภูมิใจทุกงานแต่งานนั้นคือเป็นเป็นเป็น งานที่ว่าเป็นเครื่องปาด
อ๋อ
เครื่องปาดแยมโรซึ่ง อันนี้เราก็ได้เข้าไปประกวดในเวที President Award มา
ค่ะ
แต่ไม่ได้ชนะเลิศแต่รู้สึกว่าเป็นชิ้นแรกที่เราลงมือทำเป็นชิ้นเป็นอันและเป็นเครื่องจักรขึ้นมา ก็เหมือนที่พี่เล่าให้ฟังว่า เราเห็นการกระบวนการทำงานของ ของคนที่ทำงานซ้ำๆแบบเดิมๆงานเดิมๆแล้วก็ ทำไปสักพักประสิทธิภาพงานก็ลดลง ทีนี้เราก็ต้องมองว่าเอาอะไรมาแทนดีนะเราก็เลย คิดและพัฒนามันขึ้นมาว่าถ้าทำมันขึ้นมาได้เนี่ยมันสามารถ ลดปัญหาตรงนี้ไปได้เยอะลดขั้นตอนตรงนี้ไปได้เยอะแล้วก็จำนวน แพ็คต่อคนชั่วโมงเราได้เพิ่มขึ้น เราสามารถลด แรงงานได้เราสามารถทำให้สินค้ามีคุณภาพมากขึ้นโดยการที่ครีมที่เราปาดออกไปเต็มแผ่นเพราะเมื่อก่อนเราใช้คนในการปาด ตักและปาดทำให้ครีมมันคลอง อยู่มุมใดมุมหนึ่งตรงกลางมากเลยมากแต่นี้เราปาดเรียบไปทั้งแผ่น ทำให้ สินค้ามีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ลูกค้าได้สินค้าที่ ที่มีคุณภาพและตรงความต้องการของเขา เวทีที่เราเราไปมาก็ หลายเวทีนะเราได้ทั้ง President ไปทั้งบัวบาน ไกเซน Golden Ant เราก็ได้รู้สึกว่า ถ้าเวทีที่เป็นระดับประเทศ ก็เป็นเวที Thailand ไกเซนปีสองห้าหกสองที่เราได้รางวัลของเวทีไกเซนคือเป็นมือตักที่ช้อนตักขนมปังแถวข้าวซอง ตอนนี้เราได้รางวัลเป็น ซิมเบอร์มา อันนี้เป็นไอเดียในการที่ว่าปัญหาที่เกิดคือเราใช้คนในการแพ็คสินค้าตัวนี้เยอะมาก เครื่องจักรที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นก็ไม่สามารถใช้งานได้ เดิมกระบวนการเดิมเราใช้คนในการเปิดถุงแล้วก็หยิบเข้าซอง แล้วไปด้วยยอดด้วยปริมาณของสินค้าวันหนึ่งประมาณ สองหมื่น สามหมื่น แถว สามหมื่น ชิ้น มันมันมันอยู่ไม่ได้ละ เพราะเราใช้คนเยอะมากเราก็เลยต้องพัฒนามือจับมือตักตัวนี้เข้ามา โดย เราออกแบบเองคิดเองทำเอง ทั้งกระบวนการทั้งหมด แล้วเราลดคนได้ จากกระบวนการนี้จากเดิมเราใช้คนอยู่ที่ประมาณสิบห้าคน ต่อกะต่อเครื่อง ปัจจุบันนี้ เราใช้คนแค่ห้าคนต่อกะต่อเครื่อง ลดคนได้เครื่องละสิบคน วันละยี่สิบคนสามเครื่องก็ ตกไปแล้วหกสิบคนครับ จริงๆแล้วถ้าให้พี่ทำแบบเป้าหมายที่ท้าทายเลยคือพี่ต้องการพัฒนาเครื่องจักร หรืออุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาทดแทนคนโดยให้ไอ้เครื่องจักรทำงานแทนคนได้มากที่สุด เพราะว่าเครื่องจักร ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนคนทำงานได้ช่วงแรกๆก็จะทำได้อยู่ที่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอหลังๆเริ่มเหนื่อยล้าประสิทธิภาพก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เหมือนเครื่องจักรที่เรานำมาใช้ เครื่องจักรที่เรานำมาใช้เนี่ยมันใช้ได้ยาวๆตลอดเวลาได้ประสิทธิภาพเท่าเดิมและคงที่ ก็เลยเป้าหมายท้าทายคือพัฒนาเครื่องจักรให้ได้มากที่สุด เมื่อเรา พัฒนาเครื่องจักรเข้ามาแทนคนได้แล้วคนที่เรามีอยู่ ก็ต้องมีทักษะหรือ skill เพิ่มขึ้น เขาก็ต้องไปทำงานที่เหนือกว่าในส่วนที่ว่าเครื่องจักรไม่สามารถทำได้เช่นงานประดิษฐ์ประดอยหรือทำสินค้าในสินค้าที่มูลค่าสูงเป็นสินค้างานเมคที่สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น บทบาทหน้าที่ของพี่ในปัจจุบันข้อพี่ก็เป็นโค้ช ให้กับน้องๆในเรื่อง การทำงาน น้องมาปรึกษาเรื่องต่างๆเรื่องโน้นเรื่องนี้พี่ก็ให้คำปรึกษาไปให้คำแนะนำไป ให้เขาคิดเองได้หรือทำเองได้ โดยการดึงศักยภาพน้องๆออกมา ให้มีประโยชน์กับตัวเองและงานที่เราทำงานที่เราทำมา คือ เรื่องการพัฒนากระบวนการเนาะแล้วก็ เครื่องจักรอุปกรณ์อย่างเงี้ย ซึ่งน้องๆที่ทำร่วมกันอยู่ก็ได้เห็นแล้วว่าเราทำไปเพื่ออะไร เพื่อลดขั้นตอนเพื่อลดของเสียซึ่งน้องๆเห็นแล้วนี่คือเป้าหมายที่ต้องทำตัวอย่างที่พี่ทำให้เห็นว่ามันลดได้ขนาดไหน สิ่งที่พี่ทำ พี่ก็คิดว่าคนรุ่นต่อไป ต้องคิดได้เองและทำได้เองโดยพี่เห็นได้จากน้องซุปที่เสนอความคิดว่าพี่ผมอยากทำ เครื่องนี้แบบนี้เพื่อลดตรงนี้ได้ไหม พี่ก็เลยให้กลับว่าลองทำดูทำได้เลย ซึ่งพี่เขาภูมิใจนะสิ่งที่พี่ทำให้เป็นตัวอย่างแล้วน้องสามารถไปคิดต่อ แล้วก็ทำต่อได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีและพี่อยากให้ทีมงานพี่ทุกคนไปปลูกฝังกับน้องๆรุ่นใหม่ๆให้เขาทำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ดีขึ้นจริงๆเราไม่ได้เป็นโค้ชเฉพาะเรื่องของเครื่องจักรหรืออะไรเงี้ยนะ โค้ชในเรื่องของคนการดูแลทีมงาน การที่ ทำยังไงให้ทีมงานและน้องๆพนักงาน ให้เขาทำงานอย่างมีความสุขโดยที่เขาไม่คิดจะลาออกจากที่นี่ มันก็ได้มาจากตรงที่ว่า ทีมงานหรือ supervisor ขึ้นหรือหัวหน้างานขึ้น ต้องดูแลเอาใจใส่น้องเขาอย่างไร ต้องทำให้เขามีความสุขกับการทำงานด้วย หลายๆเคสที่น้องมาปรึกษาในเรื่องของว่าพี่เด็กคนนี้พูดไม่ดี ทะเลาะกันอะไรกันพี่ก็ให้คำปรึกษาในส่วนที่ว่าเออทำอย่างไร ไม่ให้เขาทะเลาะกัน คนทุกคนมีประโยชน์ ก็ต้อง พัฒนาเขาอย่างไร ต้องไปใส่ใจมากขึ้นในส่วนที่ คนที่มีปัญหา กับคนที่ดีอยู่แล้ว จัดสรรให้เขาทำงานในส่วนที่ งานเราไปได้ และทำให้งานนั้นไม่เกิดปัญหาด้วย แต่ที่ดีที่สุดนะ ให้เขาทำงานร่วมกันได้ ทีนี้เราต้องทำปัญหาตรงนั้นอย่างไรให้หมดไป ก็ต้อง คุยกับทีมงานและเรียกทีมงานที่มีปัญหามาคุย ตัดไฟแต่ต้นลมเสมอ แล้วเราต้องเข้าไปศึกษา น้องๆที่ทำงานว่าเฮ้ย เขาดูเขาทำงานต้องมีความสุขไหม เขา happy การทำงานไหมแม้แต่หนึ่งเสียงเล็กๆที่เขาบอกมาว่าพี่หนูมีปัญหาเรื่องงานนะพี่หนูทะเลาะคนนี้เราต้องไปใส่ใจ ต้องไปดูแล คือถ้าเขาทำงานอยู่กับเราอย่างน้อยเขามีประโยชน์แม้ประสิทธิภาพเขาอาจจะทำงานได้สมมติเรากำหนดไว้หนึ่งคนหนึ่งร้อย แต่คนที่มีปัญหาก็จะทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราได้คุยกับเขา ได้พูดกับเขา เราอาจจะจำเป็นต้องคุยเรื่องเดิมๆกับคนเดิมๆแม้นคุยร้อยครั้งเราก็ต้องคุยให้ได้ร้อยครั้งถ้าเขายังอยู่ ให้เราคุยให้เราบอกกล่าวให้เราสอน คุยหนึ่งครั้งเขาดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราคุยกับเขาร้อยครั้งเขาดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เราจะได้คนดีๆกลับมาทำงานคือถ้าเราเจอคนแบบ จำเป็นต้องคุยกันเรื่องเดิมๆเราต้องใช้ความอดทนสูง แล้วก็วิเคราะห์ว่า เวลาคุยกับเขาครั้งแรก feedback กลับมายังไง เขารู้สึกไง เขาเปลี่ยนแปลงไหมเขาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นไหมเราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมถ้าเขาไม่ดีขึ้นเราก็ต้องเรียกเขามาคุยแล้วก็ต้องถามว่าเขาติดปัญหาอะไรถึงเกิดอย่างนี้อยากให้ช่วยตรงไหน อยากให้ทำตรงไหน แต่บางครั้งสิ่งที่มันได้กลับมา มันอาจจะเป็นคำที่เราไม่โอเคเรารู้สึกว่าเป็นลบ แต่สิ่งที่เป็นลบเราต้องคิดบวกไว้เสมอว่าอืมนะ ถ้าเรา แก้ปัญหาเขาไม่ได้เราจะได้คนที่ดีขึ้น จากที่ได้คุยกันเอมี่มีวิธีการและมีแนวคิดในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเครื่องจักรและคนอย่างไรบ้าง
ในส่วนของเครื่องจักรนะคะก็ต้องมีการ checklist มีการเช็คความพร้อมของอุปกรณ์ในทุกๆวันค่ะในทุกๆกะก่อนและหลังผลิตค่ะเพื่อที่จะให้เครื่องจักรมีความพร้อมในการผลิตตลอดเวลาค่ะและในส่วนของคนนะคะเราก็ต้องมีการสื่อสารพนักงานมีการพูดคุยกับพนักงานในเรื่องของการทำงานเพื่อให้การทำงานขั้นตอนการทำงานเป็นไปในทางเดียวกันแล้วก็พนักงานสามารถที่จะควบคุมคุณภาพได้สามารถตรวจสอบแทนเราได้ค่ะ ค่ะในส่วนของเอมมี่นะคะก็ได้มาทำงานในหน่วยงานแซนด์วิชประกอบมาได้สี่ปีกว่าๆแล้วค่ะก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาเครื่องจักรนะคะอย่างเช่นเครื่องปาดไส้มายองเนส เครื่องสแตมป์ลายขนมปังเครื่องปล่อยกระทงค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยเอมี่ก็ เริ่มมาวิเคราะห์จากขั้นตอนการทำงานของพนักงานก่อนค่ะว่ามีขั้นตอนไหนที่เราสามารถ ลดขั้นตอนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้บ้างหรือขั้นตอนไหนที่นำเครื่องจักรมาทดแทนหรือว่า ขั้นตอนไหนที่มันเป็นคอขวดของการผลิตค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำมาวิเคราะห์แล้วก็แก้ไขโดยการอาจจะปรับเปลี่ยนขั้นตอนการทำงานก่อนหรือไม่ก็ออกแบบแล้วก็พัฒนาเครื่องจักรโดยการเรียนแบบการทำงานของพนักงานค่ะ
พี่อยากรู้ว่าการทำงานที่ ซีพีแรม เนี่ย ได้ให้อะไรกับเราบ้าง
สำหรับ ซีพีแรม นะคะก็เหมือนเป็นโรงเรียนแห่งแรกของเอมี่เลยนะคะเพราะว่าหลังจากที่เอมี่เรียนจบมาเนี่ยก็เริ่มมาทำงานที่ ซีพีแรม เลยค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำงานตั้งแต่เริ่มที่กระบวนการผลิตตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยจนมาถึงขั้นตอนในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของ การตัดสินใจ หน้างานเพราะว่าเราต้องมีการผลิตอยู่ตลอดเวลาเมื่อเรามีปัญหาเนี่ยเราต้องสามารถคิดให้ไวแล้วก็แก้ไขให้ไวที่สุดค่ะเพื่อให้สามารถผลิตสินค้าให้ได้ทันตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ สภาพแวดล้อมการทำงานนะคะก็ มีเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานด้วยแล้วเรารู้สึกสนุกค่ะรู้สึกว่า ทำงานแล้วเรามีความสุขสามารถเป็นเพื่อนที่ช่วยคิดช่วยกันตัดสินใจช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยกันทำงานด้วยค่ะทำให้รู้สึกว่าการทำงานมันสนุกขึ้นแล้วก็ผ่านไปอย่างราบรื่นน่ะอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยเราสามารถไปถามกับพี่ๆที่เขา เป็นทั้งแผนกแล้วก็เป็นเพื่อนซุปด้วยกันที่เขาทำงานมาก่อนนะคะเราก็สามารถถามเขาได้ตลอดเวลาแล้วเขาก็พร้อมที่จะให้คำตอบเราเพื่อช่วยให้เราได้ตัดสินใจได้ดีขึ้นหรือว่า สามารถแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ พี่ยุทธมีแนวคิดหรือคำแนะนำเกี่ยวกับมุมมองการใช้ชีวิตการทำงานที่พี่อยากจะบอกกับพี่ๆน้องๆ ซีพีแรมไหมคะ
พี่เป็นคนไม่ตั้งเป้าหมายพี่เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำ ปัจจุบันให้ดีที่สุดทั้งในชีวิตของเรื่องงานและชีวิตเรื่องส่วนตัวอดีตที่ผ่านมาแล้ว มันคือประสบการณ์ เราเก็บไว้ อนาคตมันยังมาไม่ถึงเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุทธมากๆนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำงานทำให้เอมี่ได้เรียนรู้และจะนำแนวคิดไปประยุกต์ใช้ในการทำงานต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ